สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมผิวของอุกกาบาตนะครับ จะเป็นผิวการเสียดสีกับชั้นบรรยากาศของโลกนะครับทำให้เกิดการเผาไหม้แล้วหินอุกกาบาตจากนอกโลกก็จะละลายเหมือนกับช็อกโกแลตกันเลยทีเดียวนะครับ ในกลุ่มนี้เป็นกลุ่ม Meteorite Classification นะครับจะมีนักอุกกาบาตจากทั่วโลกเนี่ยเข้ามาโพสต์นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆแคปภาพแล้วก็ขยายครับ ดูก้อนเล็กๆเหล่านี้สิครับ ผิวของเขาจะเหมือนกันนะครับเหมือนกับเอาน้ำช็อกโกแลตไปราดลงบนน้ำแข็งนะครับแล้วที่เป็นบุ๋มบุ๋มบุ๋มลงไปอ่ะเหมือนเอานิ้วโป้งกดเขาเรียกว่ารอยปริ้นทำนะครับเพื่อนๆอ่า เห็นไหมครับดูก้อนบนสุดครับ ละลายครับเพื่อนๆเหมือนหินมันโดนความร้อนแล้วมันละลายไหมเหมือนไหม เห็นไหมครับชัดเลยเห็นไหม อ่า ดูครับดูครับ สวยงามมากๆเลยนะครับเพื่อนๆดูผิวของเขา เหมือนช็อกโกแลตนะครับ เคลือบบนน้ำแข็งเลยนะครับแคปภาพขยายดูได้เลยครับ โอ้โหเห็นไหมครับดูเปลือกเขาเห็นชัดเนาะ มา เห็นไหมครับ ลักษณะเป็นแบบนี้แหละครับอยากดูนานกดหยุดดูภาพเองได้เลยนะครับ มาดูภาพที่สองแคปภาพ ขยายเห็นผิวชัดไหม ดูครับมีรอยแตกด้วย เวลาเกิดความร้อนเสียดสีอย่างรุนแรงมันจะเกิดการหดตัวครับไม่ต่างกับผิวดินนะครับที่อยู่บนโลกนะครับเห็นภาคอีสานไหมครับ นั่นแหละครับเพื่อนๆ ก็จะแตกเหมือนกันนะครับ เป็นธรรมชาตินั่นเองนะครับ ความเป็นธรรมชาติดูง่ายก้อนนี้สุดยอดครับแคปภาพ ขยาย นี่ครับของผมก็มีนะผิวแบบเนี้ย เนี่ยผิวละลายแบบเนี้ยผมก็มี สุดยอดไปเลยครับสีดำ แล้วก็มาตรงกลางครับผิวละลาย ว้าวเห็นชัดไหมเห็นชัดไหมสุดยอดไหมครับ มาดูตรงนี้ต่อ ดูครับมีทั้งผิวละลาย แล้วก็ผิวดำแบบเหมือนเคลือบช็อกโกแลต และนี่ครับครบเลยเห็นไหมครับเพื่อนๆ หัวแหลมนะครับแน่ เห็นไหมครับ เสียดสีชั้นบรรยากาศตรงหัวเนี่ยหลุดออกไปหมดเลยนะครับ โอ้โหพระเจ้าแล้วทรงเขาเนี่ยนะครับ เนี่ยนี่คือด้านหัวนะครับที่เขาโดนเสียดสีเห็นไหมครับด้านอื่นเนี่ยจะมีเคลือบแต่ด้านเนี้ยโดนเสียดสีนะครับตรงปลายแหลมเนี่ยหลุดหมดเลยนะครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีนะครับ